สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีพอดีน้องทหารเขาจะไปตัดชุดใหม่นะครับ แต่ว่าผมว่าอย่าไปตัดอยู่ครับ ชุดหนึ่งก็เป็นพันกว่าบาทพอดีชุดเก่าตอนสมัยผมยังผอมๆอยู่ ก็จะเอามาให้น้องเขานะครับ ก็มีเสื้อ เสื้อก็น่าจะใส่ได้อยู่นะครับอ่ะลองใส่ดูสิใส่ได้ไหมเออใส่เลยใส่ให้พี่น้องคนเบิ่งนะครับ ใส่แล้วก็รูดซิปดู มันจะได้อยู่แล้วครับ สมัยแต่ก่อนผมก็หุ่นประมาณนี้แหละครับนี่ไม่อยากไม่อยากพูดจริงๆนะครับนี่นี่คือซื้อชุดของผมจริงๆสมัยก่อนผมหุ่นหุ่นแบบนี้จริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่คือหุ่นผมสมัยแต่ก่อนดูน้องเขาเห็นไหมสายรัดโอ้โหเท่เลย กางเกงก็น่าจะใส่ได้ล่ะเพราะว่าถ้าเสื้อใส่ได้ ติดติดกระดุมเม็ดนี้อ่าติดกระดุมไอ้เม็ดตรงนี้เออเออนี่ก็ต้องเป็นการลองเสื้อนะครับ ให้เห็นอาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะครับ ก็ผมจะไม่อยากจะโม้ครับ คือแต่ก่อนผมก็หุ่นแบบนี้แหละ <laughs> นี่คือเรื่องจริงครับ ชุดของผมจริงๆนะนี่ครับเนี่ยน้ำก็ติดเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากก็เหลือแต่ไอ้แพรแถบเนี่ยแพรแถบก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ผมก็จะให้น้องน้องเขา นี่ดีใจปะ
ดีใจครับ
เออดีมากตั้งใจทำงาน
ครับ
เออไปโอเค
ครับ